ดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่ 408 เนวี่มหามุยนีเล่าเรื่องริชาร์ดดูถูกเธอด้วยการชมเปรนามุยนีบอกความสัมพันธ์ของทั้งสองไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิดพวกเขาทะเลาะกันและคืนดีกันแล้วเนวี่โกรธรู้สึกอับอายที่ไปจีบริชาร์ดแต่มุยนีสนับสนุนให้จีบต่อไปเพราะมันง่ายที่จะคว้าอะไรมาได้การรักษาความสัมพันธ์เป็นสิ่งสำคัญมุยนียกตัวอย่างโกโมริกาที่แย่งอนุรักษ์ซึ่งรักเปรนาอย่างสุดหัวใจมาได้เนวี่สงสัยว่าทำไมอนุรักษ์ยอมทำและทำแบบนั้นทำไมคงต้องมีความลับเบื้องหลังการแต่งงานของทั้งคู่มุยนีบอกมีเพียงพวกเขาเท่านั้นที่รู้ความจริงโกโมริกาเข้าไปหาเปรนาเปรนาให้เธอหยุดที่นอกประตูถามโกโมริกาว่าเชื่อเรื่องออร่าหรือไม่สั่งให้เธอหยุดตรงนั้นเธอไม่ต้องการพลังงานด้านลบโกโมริกาบอกคนที่ฉลาดคือคนที่รู้ว่าเมื่อไรควรพูดเปรนาให้โบชัวบาจาซิตี้เพื่อจะเยาะเย้ยบอกว่านี่คือเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่โกโมริกาบอกให้หยุดว่าเปรนาเสียสติไปแล้วหรืออย่างไรเปรนาบอกว่าเธอเคยบอกแล้วว่าจะแย่งทุกอย่างไปจากโกโมริกาและอนุรักษ์อะไรที่พิเศษสำหรับอนุรักษ์เธอก็จะทำลายต่อหน้าโกโมริกาโกโมริกาเตือนเปรนาว่าอย่าได้เหลิงเพราะเธอเองก็ไม่ได้ด้อยกว่าและจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆวันนี้เป็นวันของชัยชนะเปรนาแต่พรุ่งนี้จะเป็นวันของเธอเช่นเดียวกันเปรนาบอกเธอจะแย่งทุกอย่างไปเมื่อ8ปีกลับมาตอนนี้ถึงตาของเธอแล้วที่จะเอาทุกอย่างคืนเปรนาผละไปโกโมริกาโทรหาใครบางคนบอกว่าถึงเวลาที่จะเริ่มเกมที่น่าสนใจแล้วและเอ่ยชื่อชิวานีออกมาตอนกลางคืนเปรนาครุ่นคิดถึงอนุรักษ์เธอยังคงรู้สึกเศร้าที่เห็นเขาเจ็บปวดสงสัยว่าทำไมชิวานีกำลังพูดอะไรบางอย่างกับเปรนาแต่เห็นว่าอีกฝ่ายกำลังเหม่อลอยจึงตัดสินใจไม่รบกวนวันรุ่งขึ้นคุกกี้อนุชาเมื่อลุกจากโต๊ะคุกกี้ก็ลืมโทรศัพท์ไว้บนโต๊ะโดยไม่ได้ตั้งใจเพื่อนเก่าชิกขอร้องให้เก่าชิกช่วยเรื่องข้อสอบเก่าชิกและเพื่อนมานั่งที่โต๊ะเขาเห็นมือถือวางอยู่โดยไม่ได้ล็อกหน้าจอตัดสินใจใช้มือถือถ่ายรูปโดยไม่รู้ว่าเป็นของคุกกี้เขาถ่ายรูปจากเอกสารและส่งให้เพื่อนและจากไปคุกกี้มาถึงโล่งใจที่ยังเห็นมือถืออยู่ที่นั่นจึงหยิบไปและจากไปในห้องทำงานผู้จัดการขอให้เปลนาดูแผนผังเมืองพวกเขาไม่สามารถจะลดราคาได้เปลนาให้เขาเอาไปให้ริชาร์ดดูก่อนเปลนาได้รับโทรศัพท์จากโกโมริกาเธอเดินมาที่หน้าต่างโกโมริกาเตือนเปลนาให้ขึ้นราคาขายมิเช่นนั้นจะต้องเจอเรื่องแย่กว่านี้เปลนาปฏิเสธที่จะทำตามเมื่อวางสายเปลนาเห็นชีวานีเดินมาแต่ก็ถูกโรนิตจับตัวลากขึ้นรถไป เปรนาก็วิ่งลงมาขึ้นรถตามพวกเขาไปแต่โรนิตรู้ตัวจึงหาทางหลบเปรนาพลาดตามไปไม่ทันเธอรู้สึกหงุดหงิดเธอรีบไปที่สถานีตำรวจแจ้งความว่าน้องสาวตัวเองถูกลักพาตัวเธอพยายามนึกถึงทะเบียนรถเธอบอกโรนิตได้ลักพาตัวชิวานีไปสารวัตรถามว่าแน่ใจได้อย่างไรรู้จักฝ่ายชายดีหรือเปล่ามีสายเข้ามาจากวีนาเปรนาบอกเดี๋ยวเธอจะอธิบายให้ฟังทีหลังสารวัตรบอกว่ามันอันตรายมากเปรนาปลีกไปคุยกับวีนาวีนาถามว่าวันนี้กินข้าวเที่ยงแล้วหรือยังชิวานีบอกจะเอาข้าวเที่ยงไปกินเองช่วยคุยกับเธอให้หน่อยเปรนาบอกชิวานีเป็นความรับผิดชอบของเธอแม่ไม่ต้องเป็นห่วงวีนาบอกดีแล้วที่พี่น้องรักกันขอคุยด้วยได้ไหมถ้ายังว่างอยู่ตอนที่เปรนากลับมาหลังจากหายไป8ปีตอนนี้เธอรู้สึกสงบมากขึ้นเพราะ8ปีที่ผ่านมานั้นผ่านไปด้วยความยากลำบากเธอเชื่อใจเปรนาเหมือนที่ราเจสเคยเชื่อใจตอนนี้ทุกอย่างดีขึ้นแล้วและเชื่อว่าเปรนาจะแก้ปัญหาได้ทุกอย่างเปรนาบอกเธอรักแม่มาก8ปีที่เธอคิดถึงแม่มากเธอใช้ชีวิตเหมือนคนตายแล้วค่อยคุยกันทีหลังอ้างว่าจะต้องไปทำงานและวางสาย เปรนาให้สัญญากับตัวเองว่าจะไม่ทำลายความไว้วางใจของวีนาและจะพาชีวานีกลับมาเพื่อไม่ให้แม่ผิดหวังเธอผละไปหาสารวัตรขอให้เขาช่วยเธอสารวัตรปฏิเสธที่จะเชื่อว่าเป็นการลักพาตัวเพราะทั้งสองเคยเป็นคนรักกันอาจจะไปทานอาหารหรือว่าดูหนังกันเปรนาพยายามทำให้สารวัตรเข้าใจว่าตอนนี้พวกเขาเป็นคู่แข่งกันแล้วโรนิตเป็นคนอันตรายสารวัตรขอให้เธอใจเย็นเปรนาขอให้สารวัตรจับกลุ่มอนุรักษ์โกโมริกาโรนิตด้วยโกโมริกานั้นยังข่มขู่เธอสารวัตรขอหลักฐานเปรนาบอกเธอจะไปหาหลักฐานเองและจับกลุ่มพวกเขาเองเธอต่อว่าสารวัตรดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่ 408 มุยนีรู้สึกรำคาญเสียงกลิ่งที่ดังรัวๆเธอมาเปิดประตูพบว่าเป็นเปรนาที่กำลังโมโหจึงต่อว่าว่าช่างไร้มารยาทเปรนาถามหาโกโมริกามุยนีบอกไม่อยู่ขอให้ออกไปเปรนาบอกโกโมริกาได้ลักพาตัวชิวานีไปยืมมือโรนิตน้องชายเป็นเครื่องมือเธอมาที่นี่เพื่อหาความจริงมุยนีไม่เชื่อเปรนาบุกขึ้นไปชั้นบนตะโกนเรียกโกโมริกาเธอมาที่ห้องและค้นหา เนวีเข้ามาเปรนาก็บอกเรื่องเดียวกันกับเนวีอนุรักษ์กำลังขับรถเอื้อมไปเปิดเก๊ะกระเป๋าสตางค์หล่นเขาก้มหยิบและเห็นรูปของเปรนาเพื่อนโทรมาถามว่าเช็คอินที่โรงแรมแล้วหรือยังถามว่าทำไมถึงเสียเวลามากขนาดนี้อนุรักษ์บอกเขาต้องการเวลาซีดฝ่ายเพื่อนบอกอยากจะไปหาเปรนาและบอกทุกอย่างกับเธอว่าอนุรักษ์กำลังช่วยเธออยู่อนุรักษ์บอกว่าเขาจะบอกเปรนาเองทีหลังเพื่อนก็บอกว่าเขาเคยเห็นแต่คนที่เห็นแก่ตัวเพราะความรักทิ้งความสัมพันธ์ไปเพื่อความสุขของตัวเองแต่อนุรักษ์กลับเสียสละตัวเองเพื่อเปรนาเปรนาถามหาอนุรักษ์เนวีบอกเข้าไปทำธุระนอกเมืองเปรนาบอกเธอเชื่อว่าอนุรักษ์วางแผนเรื่องทั้งหมดโดยใช้โกโมริกาโลนิตเป็นข้ออ้างและหนีไปเนวีเตือนเปรนาว่าอย่าพูดอะไรเกี่ยวกับน้องชายเธอเพราะเขาจะไม่ทำอย่างนั้นแน่เปรนาก็ถามว่าเนวีรู้ไหมน้องชายเธอทำอะไรเมื่อ8 ปีก่อนเขาพยายามฆ่าเธอเธอกลับมาเพื่อจะแก้แค้นเธอจะเล่นงานธุรกิจเขาแต่ไม่ใช่ครอบครัวเขาเป็นคนสั่งลักพาตัวชิวานีไปเนวีคงจะไม่เข้าใจหรอกสั่งให้โทรหาอนุรักษ์แล้วถามเขาว่าน้องสาวฉันอยู่ที่ไหนไม่งั้นฉันจะฆ่าทั้งอนุรักษ์โรนิตและโกโมริกาเนวีบอกว่าฉันรู้จักอนุรักษ์ดีเปรนาบอกแล้วทุกคนจะต้องเสียใจจะต้องชดใช้ในสิ่งที่ทำเปรนาออกห้องไปเนวีพยายามหาอนุรักษ์แต่ติดต่อเขาไม่ได้เธอก็เป็นกังวลเปรนาลงมาที่ห้องโถงถามโกโมริกาว่าชิวานีอยู่ไหนโกโมริกาก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นบอกคุณและครอบครัวคุณควรจะรู้เรื่องนี้ดีฉันจะไปรู้ได้อย่างไรเปรนาบอกฉันไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องสกปรกแบบนี้ฉันเห็นโรนิตลักพาตัวชิวานีไปบอกมาว่าชิวานีอยู่ไหนเธอเป็นคนบงการเรื่องนี้เตือนว่าจะตามหาน้องสาวเองให้เจอถ้าเจอโกโมริกาจะต้องติดคุกทันทีเปรนาก็เดินออกบ้านไปโกโมริกาโทรหาโรนิตพูดถึงเปรนาให้ฟังทำให้โรนิตไม่พอใจเธอบอกให้เขาใจเย็นๆเธอกำลังไปที่นั่น ริชาร์ดมาถึงที่ทำงานผู้จัดการเปิดเผยเรื่องการลักพาตัวชิวานีริชาร์ดโทรหาเปรนาทันทีเธอขับรถรับสายเขาบอกกำลังติดตามโกโมริกาเพื่อจะหาที่อยู่ของชิวานีเธอขอร้องให้เขาไปที่สถานีตำรวจเพื่อจะขอความช่วยเหลือเพราะพวกเขาไม่เชื่อเธอริชาร์ดก็ตกลงโกโมริกาขับรถบอกตอนนี้เปรนาไม่มีความสุขเธอชอบที่เห็นเปรนามีปัญหา เปรนาทำร้ายเธอและครอบครัวไม่ได้อีกแล้วโมลอยกลับถึงบ้านบอกเขายกเลิกการประชุมเนวี่ขอเบอร์สำรองของอนุรักษ์โมลอยถามว่าเกิดอะไรขึ้นโมฮินีบอกเธอมาที่นี่และตะโกนใส่ฉันเนวี่บอกเปรนาบอกว่าอนุรักษ์เกี่ยวข้องกับการลักพาตัวชิวานีโมลอยบอกลูกชายเขาไม่มีทางทำแบบนั้นแต่ถ้าเป็นโกโมริกาทำได้แน่ถ้าเธอทำแบบนั้นก็เพื่อกลั่นแกล้งเปรนาเธอจะต้องเดือดร้อนแน่เนวี่บอกจะต้องโทรบอกให้อนุรักษ์เพื่อให้เขารู้ต่อมาริชาร์ดมาที่สถานีตำรวจนักข่าวชื่อชยามสังเกตเห็นจึงโทรไปหาชายคนหนึ่งบอกว่าคุณริชาร์ดบุคคลสำคัญมาที่นี่จะเป็นข่าวพาดหัวแน่ชายคนนั้นบอกเรื่องนี้ควรจะเป็นข่าวใหญ่ชยามบอกคุณริชาร์ดจะเป็นพระเอกของเรื่องนี้ชายคนนั้นสั่งให้รีบบันทึกคลิปทันทีริชาร์ดถามสารวัตรถึงเหตุผลที่เขาไม่จริงจังกับคดีนี้เธอคือเปรนาบาจาดสารวัตรบอกชิวานีเคยรักโรนิตมาก่อนและพวกเขาน่าจะคืนดีกันแล้วเขาได้อธิบายให้เธอฟังแล้วว่าการกล่าวหาใครเป็นเรื่องไม่ถูกต้องริชาร์ดบอกมันผ่านมา8 ปีแล้วริชาร์ดบอกชิวานีเป็นน้องสาวของเปรนาเปรนาเห็นโรนิตลักพาตัวเธอไปถ้าเกิดอะไรขึ้นกับชิวานีคุณรู้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณสารวัตรตกลงเพื่อจะสืบหาโรนิตริชาร์ดขอมือถือและใส่เบอร์ให้สารวัตรโทรหาเปรนาเพื่อจะถามสถานที่เปรนาตามโกโมริกาไปถึงที่รกร้างแห่งหนึ่งโกโมริกาตะโกนเรียกโรนิตสารวัตรโทรมาดีที่เปรนาตั้งเป็นระบบสั่นแต่โกโมริกาหันมามองเปรนาก็หลบโรนิตก็พาโกโมริกาไปเปรนาบอกสถานที่แก่สารวัตรสารวัตรและริชาร์ดรีบออกไปชยามก็โทรแจ้งชายคนนั้นเปรนาก็ตามเข้ามาถามโรนิตว่าน้องสาวฉันอยู่ไหนโกโมริกาตกใจที่เห็นเปรนาสปอยตอนหน้าตำรวจและสื่อมวลชนมาถึงเปรนาช่วยชิวานีไว้ได้เปรนาบอกพวกเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับการลักพาตัวชิวานีให้จับกุมพวกเขาแต่ชิวานีบอกให้ปล่อยตัวพวกเขาเธอรักโรนิตมาเพื่อจะแต่งงานกับโรนิตเปรนาโกรธมากโกโมริกายิ้มที่บ้านเปรนาถามชิวานีเป็นการส่วนตัวว่าชิวานีเคยเกลียดโรนิตตอนนี้เกิดอะไรขึ้นเธอเหมือนโดนดูถูกชิวานีไว้ใจโกโมริกามากกว่าเธอชิวานีบอกเปรนาทิ้งพวกเธอไปเธอไม่มีเงินจ่ายค่าหมอโรนิตช่วยค่ารักษาพยาบาลให้กับแม่เปรนาขอโทษที่เธอมาช้าและไม่ได้รู้เรื่องนี้เลย